คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาที่สนามซ้อมมวยชั่วคราวที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวไทรนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นชมรมกลุ่มเล็กๆนะครับที่ ฝึกฝนให้เด็กสนใจออกกำลังกายนะครับ ฝึกซ้อมในการชกมวย แล้วก็ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกเรวัตด่านตันติสุภกุลนะครับโกมวย ด่านตันติสุภกุลนะครับ หรือคุณ มนตรีด่านตันติสุภกุลนะครับ ซึ่ง ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศยามเย็นๆที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวไทรในขณะนี้นะครับ ซึ่งก็มี กิจกรรมการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกแดนซ์นะครับ ครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการออกกำลังกายของ ชมรมคนรักสุขภาพนะครับ ก็จะออกกำลังกายตอนเย็นๆทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ สนุกเลยครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศยามเย็นๆที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชในขณะนี้นะครับครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำพาคุณผู้ชมสัมผัสบรรยากาศที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชในขณะนี้นะครับ ซึ่งก็มีกิจกรรมการออกกำลังกายเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะ การฝึกซ้อมมวย การเต้นนะครับแอโรบิกแดนซ์แล้วก็ รอบสนามก็มีผู้คนเดินวิ่งออกกำลังกายกันเยอะแยะทีเดียว ครับนี่ก็ ผู้ชมครับยามเย็นๆก็จะมีผู้คนเดินวิ่งออกกำลังกายกันเยอะแยะ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นๆหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวไทร ซึ่งก็มีแม่น้ำนะครับมีแม่น้ำลำคลองมีทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามในขณะนี้นะครับ ซึ่งท่านนายกเรวัต ด่านตันติสุภกุลนะครับก็ให้ความสำคัญในการออกกำลังกายของเด็กเยาวชนนะครับคนอำเภอหัวไทรนะครับท่านนายกก็เคยมีค่ายมวยนะครับเคยเป็นเจ้าของค่ายมวยหัวไทรยิมนะครับซึ่งสร้างชื่อเสียงให้นักมวยดังๆมากมายไม่ว่าจะเป็นบูญชัยหัวไทรยิมนะครับปานชัยหัวไทรยิมพยัคฆ์ศักดิ์สายลม แก่นศักดิ์สายลมนะครับและก็นักมวยชื่อดังของอำเภอหัวไทรเราซึ่งตอนนี้ท่านนายกก็พยายามฝึกซ้อมเด็กๆนะครับที่ สนใจในกีฬาหมัดมวยแล้วก็ เด็กเหล่านี้ก็จะได้มีเวลาฝึกซ้อมและก็ห่างเหินจากยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นกีฬาสร้างคนสร้างชาตินะครับแล้วก็ปลอดจากยาเสพติดนะครับคุณผู้ชมครับ ครับท่านนายกก็พาหลานมา ออกกำลังกายด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ซ้อมกันสนุกเลยครับหลายคน ก็เป็นค่าย มวยเล็กๆแล้วครับที่ ได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะสนองให้กับเด็กๆที่สนใจนะครับที่จะมาฝึกซ้อมออกกำลังกาย ครับคนนี้ก็เป็นนายกเรวัต ด่านตันติสุภกุลแล้วครับอดีตก็ชื่นชอบมวย นะครับแล้วก็สนับสนุนนักมวยมาเยอะแล้วนะครับก็มีการตั้งค่ายมวยแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองหัวไทรเยอะแยะนะครับพาหลานมาฝึกซ้อมออกกำลังกาย นี่คือบรรยากาศยามเย็นๆนะครับที่ทุกคนก็คึกคักเลยครับหันมาสนใจออกกำลังกาย เพื่อ สุขภาพนะครับสุขภาพแข็งแรงถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายเอาเองนะครับคุณผู้ชมครับ ทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจาก ร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยบริหารงานโดยคุณดำสุวรัตน์ เปิดให้บริการทุกวันนะครับหมายเลขติดต่อได้ที่เบอร์ 08412815 นะครับ 08412815 ก็ขอฝาก อนาคตจำนะ